สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็อยู่กับทีมงานของ High Tech Micro System เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะฮะนำเสนอเป็นตัว กล่อง Interface All-in-one นะครับเป็น Carplay นะครับผม Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Mirrorlink แล้วก็สามารถเล่น USB Multimedia ได้นะครับผม วันนี้นะฮะติดตั้งในรถ Mercedes-Benz C350e นะครับผม เป็นจอขนาด 7 นิ้ว System เป็น NTG 5 นะครับ ก็หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ระบบไฟต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวมาลองใช้งานกันเลยนะฮะว่าเจ้า Carplay เนี่ยใช้งานยังไงนะฮะตัวนี้เนี่ย support ทั้งแบบสายแล้วก็แบบ wireless นะครับผม เดี๋ยวลองแบบสายกันดูก่อนนะครับ ก็เสียบสายเข้าไปเลยนะครับผม เสียบสายเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตัว Carplay ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นแอป Spotify นะครับ นะฮะ นี้นะครับ ก็สามารถดูแผนที่ได้นะครับ Google Map อย่างนี้นะครับ ได้เลยนะฮะ เจ้าสีของแผนที่เนี่ยที่เป็นกลางคืนเนี่ยมันอยู่ที่สภาพ แวดล้อมของโทรศัพท์เรานะครับผมถ้าโทรศัพท์เรามันอยู่ในสภาพที่แบบมืดนะฮะก็สีแผนที่มันก็จะมืดตามนะครับ ถ้าสภาพแวดล้อมโทรศัพท์เรามันสว่าง สีแผนที่ก็สว่างตามนะครับ โอเคแล้วก็ระหว่างดูแผนที่ก็ไปเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะ Spotify ได้ นะครับอย่างนี้นะฮะ เนี่ยครับ กับภาพมาพร้อมเสียงนะครับ แล้วก็ ยังสามารถใช้งานนะครับ เป็น Mirrorlink ได้นะครับ กดกลับไปก่อนนะฮะ อย่างนี้นะครับ เป็น Mirrorlink นะฮะ เราก็เลือก Mirrorlink นะครับ อันนี้เชื่อมต่อกับ iPhone นะฮะ ก็ทำการถอดสายนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แค่นี้เองครับ ภาพ ในโทรศัพท์เราก็จะไปโชว์บนจอนะฮะ เวลาเล่นเปิด YouTube อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าดูทีวีออนไลน์อย่างเงี้ย นะครับ ได้เลย ภาพก็ไปโชว์บนจอเลยนะฮะ แนะนำว่าสายสัญญาณนะครับสายโทรศัพท์ที่เสียบเนี่ยต้องเป็นสายแท้ของ Apple เท่านั้นนะครับ ถึงจะให้คุณภาพที่ดีนะฮะ โอเคระหว่างนี้ก็สามารถใช้งานกล้องถอยนะครับ นี่ได้เลยนะครับผม ภาพก็จะตัดปกตินะครับ โอเคแล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็น แผนที่นะครับสามารถแชร์แผนที่ขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับ นะครับนี้นะครับ นะ อย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองใช้งานตัว Carplay ดูอีกทีนะครับ Restart ดูนะครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็น Carplay แบบ Wireless นะครับ ไม่ต้องต่อสายนะครับ ก็สามารถใช้งานแผนที่ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้มีการต่อสายอะไรเลยนะฮะ ก็สามารถใช้งานแผนที่ได้เลย นะครับ สายพวกนี้เก็บเข้าไป ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่หรือว่า YouTube Music อะไรพวกนี้นะฮะ ได้เลยนะครับ Spotify นะครับ หรือว่าโทรออก จากตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ อย่างนี้นะครับ สั่งโทรออกได้เลย นะครับ โหลครับ
ครับพี่
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผม
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนเลยพี่
เดี๋ยวโทรเข้ามาหน่อยนะครับ
อ่าโทรได้
รบกวนโทรกลับมาหน่อยครับ
ได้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 
อันนี้ระหว่างใช้แผนที่หรือถ้ามีสาย โทรเข้ามา นะครับผมจะลองรับสายดูนะครับ อันนี้สายโทรเข้ามานะครับผม
Line.
สามารถกดรับได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผม
โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมนะครับสวัสดีครับ
กดรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยหรือว่ากดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ